สวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ ขณะนี้ทีมงานของ MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมได้เดินทางมาถึงวัดห้วยผาเกี๋ยงนะครับ หรือวัดผาธรรมนิมิตนั่นเองนะครับ อยู่ในพื้นที่ของตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ สัพเพธัมมา นาลัง อภินิเวสายะ ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นครับ วันนี้ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับ จะพา FC ท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับ ได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ที่วัดห้วยผาเกี๋ยง หรือวัดผาธรรมนิมิตนั่นเองนะครับ วันนี้ไม่ค่อยมีแสงแดดครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ บรรยากาศภายในบริเวณวัดที่นี่จะเงียบสงบครับ FC นะฮะเป็นเส้นทางเดินเล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาจารย์ท่านจะสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ก็จะไม่ทำลายต้นไม้นะครับ จะยังคงสภาพไว้ให้เหมือนเดิมมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เกิดนะฮะที่แตกขึ้นมาใหม่ ก็จะมีความงดงาม มีความสวยงามตามธรรมชาตินั่นเองนะครับ ที่นี่จุดเด่นนะฮะในเรื่องของผาหินหรือหินนั่นเองนะครับ จะมีกิจกรรมในเรื่องของการแกะสลักนะฮะพระพุทธรูปนะฮะเดี๋ยวจะพา FC ได้ไปชมนะครับว่าจะมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับสำหรับ FC ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะได้พบพระอาจารย์นะครับ จะได้พูดคุยกับพระอาจารย์นะครับ แต่ท่านคงไม่สะดวกนะครับ เพราะว่าท่านไปที่โรงพยาบาลนั่นเองนะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่าน แต่ไม่เป็นไรครับ ท่านได้ สร้าง สิ่งที่งดงามไว้ให้กับ พุทธศาสนิกชนนะครับได้มาสัมผัสได้มาเรียนรู้นะครับ ยังคงความเป็นธรรมชาติ ได้ค่อนข้างจะ มากเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นเส้นทางที่เราจะลงไป ชมนะครับ พระพุทธรูปแกะสลักนะครับ อันนี้พี่น้องหมาติดตามมาด้วยนะครับ เห็นต้นไม้สีเขียวๆนะครับ โอ้ สุดยอดมากเลยครับ FC ร่มรื่นครับ ร่มรื่นมากๆเลย เป็นทางลงนะครับ นี่แหละครับ FC ครับ พระ นะฮะ ที่แกะสลักนะครับ พระศรีนวมินทราทิตมหาโชคโพธิสัตว์นะครับ สวยงามมากเลยครับ FC ครับ ครับ FC เราก็ จะเดินกันต่อครับ สำหรับพระพุทธรูปปางนี้นะครับ ได้แกะสลักไว้นะฮะ เนื่องในวาระดิถีครบ 80 พรรษา แห่งพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช พระภัทรมหาราชนะ สุภวานนะ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 นั่นเองนะครับ ไปต่อครับท่าน ผู้ชมนะครับ แสงแดดเริ่ม ออกมาให้เห็นแล้วนะครับ ส่อง ผ่านใบไม้ลงมานะครับ นี่ก็จะมีความงดงามนะฮะที่แกะอยู่บน หินนะฮะเป็นหน้าผาที่เรียงอยู่ตรงนี้นะฮะจะมีความงดงามมากเลยทีเดียวครับ FC ครับ เป็นภาพที่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะครับได้เข้าเฝ้า พระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ แสงแดดกระทบกับ หินที่แกะสลักนะฮะจะมีความงดงามมากเลยทีเดียวครับ FC ครับ FC หรือ นักท่องเที่ยว ที่ผ่านมาทางจังหวัดพะเยานะครับ สามารถที่จะเดินทาง ผ่านตรงสี่แยกป่าแดงที่ถนนพหลโยธินนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสำนักงานของไทยประกันชีวิตนั่นเองครับและถ้ามาจากทางแม่ต่ำนะครับ ก็ เลี้ยวขวาเข้ามานะครับผ่านหลักกิโลเมตรที่4กว่าๆนะฮะก็จะเจอป้าย วัดนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาประมาณ200 เมตรก็จะมาเจอ บริเวณ วัดผาธรรมนิมิตรหรือวัด ห้วยผาเกียงนั่นเองนะครับเอาล่ะจะเดินทางกันต่อครับ FC ครับวันนี้กับบรรยากาศสบายๆนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ ก็จะมีหลายมุมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะแกะ ช่างก็จะแกะไว้นะฮะ มุมต่างๆปางต่างๆนะฮะ ความจริงแล้ว อาณาจักรภูกามยาวนะฮะซึ่งเป็น อาณาจักรเดิมนะครับในยุคสมัยก่อนนะครับจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะ มากเลยทีเดียวนะครับ ช่างประจำ เมืองภูกามยาวหรืออาณาจักรภูกามยาวยุคนั้นสมัยนั้นก็จะเป็น ช่างตระกูลช่างพะเยานี่จะมีความชำนาญในเรื่องของ การแกะ หินทรายนั่นเองนะครับ ตั้งแต่ บริเวณตั้งแต่ วัด ห้วยผาเกียงหรือวัดผาธรรมนิมิตไปนี่นะฮะยาวจนไปถึงบ่อ12นี่จะเป็นบริเวณที่เป็นแหล่งของหินทรายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะ ช่างต่างๆก็จะนิยมมาเอาหินทรายที่นี่ไปแกะสลักเป็นพระพุทธรูปบ้างหรือนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านอื่นด้วยนะครับ จะมีตำนานมากเลยทีเดียวนะครับ วันหน้านะครับ FC รอให้อากาศมีความหนาวเย็นมากกว่านี้ MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับ จะอาสาพาไป ชมบรรยากาศ หน้าผาที่บริเวณบ่อ 12 นะครับ ซึ่งจะมีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องรอให้อากาศเย็นนะฮะจะได้มี ทะเลหมอกให้ได้ชมนะครับ นะฮะ เป็นความยิ่งใหญ่นะฮะ ของการฝีมือการแกะสลักนะฮะ ใช้ความพยายามมากเลยทีเดียวครับ FC ต้องขึ้นไปแกะ อยู่บริเวณหน้าผานะครับ หน้าผานะฮะ ไม่ได้แกะอยู่บนพื้นที่ราบนะครับ ต้องทำ นั่งร้านขึ้นไปนะฮะ ไปประกบกับโขดหิน นะครับแล้วก็ออกแบบนะครับ แบบนะฮะ มหัศจรรย์ฮะมหัศจรรย์มากครับ FC ครับ อย่าลืมถ้าผ่านมาทางจังหวัดพะเยานะครับมีเวลา เพิ่มเวลาอีกเล็กน้อยนะฮะสำหรับทริปนั้นนะครับ4 กิโลกว่าๆจากตัวเมืองพะเยานะครับ จะได้มาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาตินะครับเงียบสงบนะครับไปไหว้พระนะครับได้ชม กิจกรรมแกะสลักหิน นะฮะ อลังการมากเลยทีเดียวครับ FC ครับ ช่างก็คงต้องใช้ความ เพียรพยายามนะครับ ที่จะ แกะสลักให้มีความงดงามมีความสมบูรณ์นะครับ จะสังเกตเห็นว่าพระพุทธรูปปางต่างๆที่ ช่างได้แกะสลักไว้บริเวณหน้าผาที่เรา เดินผ่านมานะฮะจะมี ศรัทธานะครับ ที่ สนับสนุนหรือบริจาค เป็นค่าแกะสลักกับช่างนั่นเองนะครับ คือมีเจ้าภาพนะครับ ในแต่ละ รูปที่ทำการแกะสลักนะครับ ระหว่างทางก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินนะครับเพราะว่ามันจะเป็นโขดหิน มีระดับความสูงต่ำ นะครับ รู้สึกว่าจะมีสายฝนโปรยปลายลงมาด้วยครับ FC ทางนี้คือธรรมชาติจริงๆนะครับ คิดว่า FC หลายท่านหลายคนนะฮะคงจะชื่นชอบกับ การที่ได้ ออกมาสัมผัส ธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติป่าเขาจริงๆนะครับ เราจะได้ สูดโอโซนแบบ เต็มปอดเลยทีเดียวนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ คิดว่า FC หลายท่านคงจะได้วางแผนออกแบบทริปต่างๆนะครับที่จะได้ออกไปสัมผัสกับธรรมชาตินะครับ ได้ออกไปเรียนรู้ กับธรรมชาตินะครับ การที่เจ้าภาพ แต่ละคนนะครับที่ได้มา บริจาคร่วมบริจาคตรงนี้ก็เป็นการ ถวายเป็นพุทธบูชานั่นเองนะครับ เป็น เรื่องราวของชาวพุทธนะครับเรื่องราวของชาวพุทธที่ ได้ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่ อดีตยาวนานมาแล้วนะครับเพียงแต่ รูปแบบหรือวิธีการอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนั่นเองนะครับ มีความงดงามมากเลยทีเดียวครับ FC นะฮะอยู่บนหน้าผานะฮะ พระพุทธเจ้า เป็น พระพักตร์นะฮะเป็นด้านหน้าที่มองเห็นนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับยังคิดว่า สำหรับ การแกะสลักก็คงยังมีความต่อเนื่องอยู่แต่ต้องรอนะฮะว่า ช่าง จะพร้อมและจะมา ดำเนินการต่อเมื่อไหร่นะฮะอย่างที่เราเห็นก็เป็นภาพที่สเก็ตไว้นะฮะยังไม่ได้เสร็จนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการ ดำเนินการต่อโครงการต่างๆสำหรับพระอาจารย์ที่ได้ ดำเนินการมาแล้วส่วนหนึ่งนะฮะอีกบางส่วนก็ต้อง รออีกระยะเวลาเพื่อจะ ให้พุทธศาสนิกชนได้มา มีส่วนร่วมนะครับ ในการ สืบ ไว้ในส่วนของ พระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ทริป เที่ยวชม พระพุทธรูปแกะสลัก บนหน้าผาของวัดห้วยผาเกียงหรือวัดผาธรรมนิมิตรนะครับ ก็คงต้องลาท่านผู้ชมและ FC ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกนี้ ดลบันดาลให้กับ FC และท่านผู้ชม มีความสุขมีความโชคดี ตลอดไปนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับเพื่อจะได้ติดตามคลิปต่างๆคลิปใหม่ๆที่ทางทีมงาน MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิม จะพาไป สัมผัสบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยววิถีชีวิตวัฒนธรรมชุมชนเมนูอาหารต่างๆนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมจะพยายามพัฒนาและก็ยกระดับนะฮะ การทำงานการทำคลิปให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ FC ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม